สวัสดีนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งทุกคนนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หลักกับคุณครูว่านค่ะ วันนี้นะคะคุณครูว่านเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยทำเรื่องการหารนะคะทำแบบฝึกหัดต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราเรียนและทบทวนเรื่องการหารไปแล้วใช่ไหมคะ และให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดไปไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำแบบฝึกหัดต่อนะคะ โดยที่คุณครูเนี่ยจะมีการยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยยังมีนักเรียนทำแบบฝึกหัดผิดกันอยู่เลยนะคะ ครั้งนี้ทำให้ถูกหมดทุกข้อเลยนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เตรียมพร้อมที่จะเรียนทบทวนแล้วก็ทำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ
อ่าหลังจากที่นักเรียนนะคะ เตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะทำแบบฝึกหัดต่อจากของเดิมก็คือเป็นเรื่องของการหารนั่นเองนะคะ การหารจำได้ไหมเอ่ย การหารเนี่ยคือการลบนะคะของจำนวนหนึ่งจำนวนลบออกครั้งละเท่าเท่ากัน ได้กี่ครั้งจนจะหมดไปนะคะ ซึ่งการหารเนี่ยที่ครูเคยสอนเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆ ก็คือเป็นการผันกลับของการคูณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตามตัวอย่างนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราทำเรื่องการหารไปทั้งหมดสี่ชุดใช่ไหมคะ ก็ยังมีนักเรียนนะคะที่ยังมีส่วนน้อยที่ยังทำไม่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยววันนี้เราเอาใหม่เนาะ อ่ะให้นักเรียนนะคะเปิด เปิดแบบฝึกหัดไปเลยนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำถึงชุดที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ เราทำไปทั้งหมดสี่ชุดนะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเริ่มชุดที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ เราจะทำแค่สองชุดนี้นะคะ ในวันนี้เนี่ย เดี๋ยวครูจะทำให้นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ สักสี่ข้อนะคะ แล้วให้นักเรียนเนี่ยไปลองทำเอาเองนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มจากข้อที่หนึ่งก็คือ สามสิบสอง หารแปด สามสิบสอง ลบออกครั้งละแปดเท่าเท่ากันได้กี่ครั้งถึงจะมีคำตอบคือศูนย์ คือการผันกลับของการคูณ นักเรียนก็ไปดูแม่สูตรคูณแม่แปดเลยนะคะ แปด คูณกับอะไร แล้วได้คำตอบเป็นสามสิบสอง นักเรียนก็ไปท่องแม่แปดเลยค่ะ แปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ แปดคูณสี่เป็น สามสิบสอง เพราะฉะนั้น สามสิบสอง หาร หารแปดก็คือ สามสิบสอง ลบออกทีละแปด ได้ทั้งหมดกี่ครั้งคะ สี่ครั้ง นักเรียนคำตอบก็คือใส่สี่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สอง สามสิบสอง หารสี่ สามสิบสอง หารสี่ ก็คือ สามสิบสอง เนี่ยลบออกครั้งละสี่ได้ทั้งหมดกี่ครั้ง นักเรียนก็ไปท่องแม่สูตรคูณแม่สี่ สี่ คูณอะไรได้ สามสิบสอง สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ แปด นักเรียนก็ใส่แปดลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ไปดูแม่สูตรคูณแม่อะไรเอ่ย แม่ห้า ห้า คูณอะไร ได้ สามสิบห้า นักเรียนก็ไปท่องแม่ห้าเลยค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ เจ็ด นั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างข้อสุดท้ายคือข้อที่ สี่ นะคะ สามสิบห้า หารเจ็ด สามสิบห้า ลบออกครั้งละเจ็ด ได้ทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ เราก็ไปท่องแม่สูตรคูณแม่เจ็ด เจ็ด คูณอะไรแล้วได้ สามสิบห้า นะคะ เราไปเริ่มเลย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ห้า ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนใช้วิธีการท่องแม่สูตรคูณเอานะคะ อ่ะ ให้นักเรียนเนี่ยทำนะคะ แบบฝึกหัดชุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และชุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยเก้า แค่หนึ่งหน้านะคะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว หน้านี้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปนะคะ เหมือนเดิมเลย ถ่ายรูปให้ชัดเจน ส่งมาให้ครูตรวจใต้ลิงก์นะคะ พร้อมกับพิมพ์ชื่อผู้ส่งงานด้วยนะคะว่าเป็นใครนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครูจะไม่สามารถเช็คชื่อนักเรียนที่ส่งงานได้นะคะ พอหลังจากที่นักเรียนเนี่ยทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ไปท่องแม่สูตรคูณ เดี๋ยวถ้าวันเปิดเรียนเนี่ย เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยมาท่องให้ครูฟังตั้งแต่แม่สองถึงแม่สิบสองเลยนะคะ จำได้ไหมเอ่ยว่าคุณครูเคยบอกว่าใครท่องได้แม่สองถึงแม่สิบสองเป็นสามคนแรกครูจะมีรางวัลให้นะคะ ให้นักเรียนไปฝึกท่องมาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับบทเรียนครั้งต่อไปค่ะ